สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ใหม่จะมา reaction เรื่องหนึ่งนะคะ ซึ่งใหม่ก็ยังไม่เคยดูนะคะ มีพี่ท่านหนึ่งเนาะที่ส่งมาให้ใหม่ได้รับชมนะคะ รู้สึก ดูจากอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร ดูจากคลิปหน้าปกนะคะ <laughs> ก็รู้สึกตลกมากแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปชมพร้อมกันนะคะว่าจะเป็นอะไรแล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับอะไรนะคะ โอเคนะคะ เราไปรับชมพร้อมกันนะคะ ก็ก่อนจะไปนะคะ ก็ฝากกด Subscribe น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะ คือช่อง
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทางอัพคอมเมนต์ครับ
อัพคอมเมนต์
สำหรับวันนี้เรามีความคิดเห็นและก็เรื่องราวดีๆ มาฝากอีกเช่นเคยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ เราจะมาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาตินะครับ
จะเป็นเรื่องอะไร
สืบเนื่องมาจากมี channel ทาง
อะไร
YouTube ช่องหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Dina and Phil นะครับ เดี๋ยวลิงก์ของวิดีโอนะครับ ซึ่งเป็นวิดีโอที่น่ารักมากนะครับผมแล้วก็ผมก็ค่อนข้างจะชื่นชอบเลยนะครับ จะแปะไว้ตรงช่องคำอธิบายนะครับ เขาได้มาอธิบายนะครับ ได้ทำเรื่องราวเกี่ยวกับ 8 เหตุผลที่คุณรักประเทศไทยนะครับ
แล้วมันจะเกี่ยวกับอะไร
โดยในตัววิดีโอเขาก็อธิบายเกี่ยวกับ 8 เหตุผลนะครับ ซึ่งก็มีข้อ 1 อากาศที่อบอุ่นนะครับ อันนี้ก็เข้าใจได้นะครับ คนที่มาจากประเทศ เมืองหนาวนะครับ ก็จะชอบอากาศอบอุ่นอยู่แล้วนะครับ
ที่ฉีดตูดไทยนะคะ
ข้อ 2เรื่องเกี่ยวกับการนวดนะครับ ก็จะมีราคาถูกโดยในวิดีโอ
ฉีดตูด
ทั้ง คู่นะครับ ซึ่งเป็น น่าจะเป็นสามีภรรยากันเป็นคู่รักกันนะครับ ก็ได้ไป ร้านนวดนะครับ แล้วก็ได้ไป นวดในห้างนะครับ ที่เป็นเครื่องนวดอัตโนมัติ ซึ่งมีราคาเพียง 20 บาทนะครับ ซึ่งอันนี้เขาค่อนข้างจะ happy นะครับ ข้อที่ 3 เรื่องเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์นะครับ เขาค่อนข้างชอบที่ประเทศไทยมีที่จอดมอเตอร์ไซค์ค่อนข้างเยอะนะครับ ข้อ 4 แน่นอนนะครับ ชาวต่างชาติจะชื่นชอบข้อนี้เป็นอันมากนะครับ นั่นก็คืออาหารไทยนะครับซึ่งก็
ต้มยำกุ้ง
อร่อยมีให้เลือกหลากหลาย แล้วก็
ส้มตำ
ราคาถูกนะครับ
ใช่นะคะถูก
ข้อ 5 ครับอันนี้เจอบ่อยนะครับ ตามยูทูบเบอร์เขาค่อนข้างจะชอบเลยก็คือร้านเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ
เซเว่น
เขาอธิบายไว้ว่ามันหาซื้อได้ทุกอย่างในเซเว่นนะครับ ไม่ว่าเป็นของใช้อาหาร หรือว่าเครื่องดื่มกาแฟอะไรทำนองนี้นะครับ ข้อ 6 บัมกันนะครับ บัมกันคืออะไรครับ
นำกัน
บัมกันก็คือที่ฉีดก้นนะครับที่ฉีดตูดนั่นแหละพูดตรงๆนะครับ
ที่สิบ
ก็คือต่างชาติเนี่ยจะไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็ ที่ฉีดก้นเนี่ย
ใช่ใช่ไม่มีค่ะ
ก็จะเริ่มแพร่หลายไปในต่างประเทศนะครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับ ใครเคยไปเที่ยวต่างประเทศแล้ว เข้าห้องน้ำโดยไม่มีที่ฉีดก้นเนี่ยมันจะรู้สึกไม่ค่อยสะอาดนะครับต่อให้ใช้ทิชชู่ก็ตามความรู้สึก มันก็ไม่สะอาดเท่ากับใช้น้ำฉีดนะครับอันนี้ได้ยินมาบ่อยนะครับ
เชียงตุงจะไม่มีเครื่องฉีดแบบนี้นะคะแต่ว่าจะมีเป็นถังเนาะใส่ถังแล้วก็เอาขันตักเอานะคะส่วนมากคนเชียงตุงนะคะจะถนัดแบบนั้นเนาะแต่เมื่อไปกรุงเทพครั้งแรกเนี่ยคือบางครั้งเนาะไม่มีที่ฉีดตูดนะคะเนาะแล้วก็ไม่มีน้ำคือเขาเรียกว่าอะไรไม่มีน้ำเนาะมีแต่กดชักโครกแล้วก็ บางครั้งกระดาษทิชชู่ก็ไม่มีด้วยนะคะบางครั้งกระดาษทิชชู่ก็หมดเนาะยามที่หมดอาจจะทำไงแล้วก็นั่นแหละอย่างที่ใหม่กับน้องหอมหนุ่มพูดไปนะคะบางคนก็ใช้กระดาษทิชชู่ไม่เป็นนะคะอย่างเช่นใหม่ไปครั้งแรกบอกเลยใหม่ก็ ใช้กระดาษทิชชู่ไม่เป็นเหมือนกันนะคะแล้วก็ไม่มีที่ฉีดแบบนี้ด้วยนะคะมีแต่ชักโครกแล้วก็มีกระดาษทิชชู่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเนาะ <laughs> ก็ต้องใช้วิธีการ กดชักโครกทิ้งนะคะกดชักโครกทิ้งแบบให้สะอาดแล้วก็เอาน้ำในชักโครกกันเลยนะล้างไปนะ <laughs> คือคุยกับน้องหอมหนุ่มนี่ตลกมากแล้วก็วันนั้นน้องหอมหนุ่มก็เล่าให้ฟังนะคะน้องทำยังไงน้องก็ทำ แบบนี้แหละนะคะก็พี่ใหม่ก็เคยทำนะคะเข้ากรุงเทพครั้งแรกๆคือเราด้วยความไม่เคยชินต่างๆนานานะคะแล้วก็เราก็ บางที่ก็ไม่มีแบบเครื่องฉีดอะไรแบบนี้เนาะแล้วมันก็จำเป็นจริงๆนะคะคือไม่รู้จะทำยังไงแล้วอ่ะมันจำเป็นอ่ะเราก็ต้องทำนะคะเนาะเราก็ไปล้างมือให้สะอาดแค่นั้นเองนะคะ คือบางที่กระดาษหมดนะทำไงเนาะมันก็ต้องใช้วิธีนี้ใช่ไหมถ้าเกิดเราจำเป็นจริงๆอะเนาะก็อย่าขำกันแล้วกัน <laughs> คือมันเคยผ่านตรงนั้นมาแล้วนะคะ ดูต่อนะคะ
ข้อ 7ครับตลาดไทยบ้านๆเรานี่แหละ ตลาดเขาอธิบายไว้ว่ามันหาซื้อได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอาหารผักหรือว่าเครื่องใช้อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ หาได้เยอะโดยทั่วไปนะครับสำหรับตลาดไทยแล้วก็ข้อ8นะครับ เขาใช้คำว่า laid back culture นะครับก็คือน่าจะเป็นบรรยากาศที่ สบายๆนะครับในประเทศไทยซึ่งทำให้มันไม่ค่อยเครียดนะครับเขาก็เลยชื่นชอบครับนี่ก็คือ8เหตุผลที่ชาวต่างชาติ2ท่านนี้นะครับอธิบายว่าทำไมเขาถึงชอบและรักประเทศไทยนะครับหลังจากนั้นก็มีคอมเมนต์มาเป็นจำนวนมากเลยนะครับชาวต่างชาติเขาจะมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้บ้างนะครับไปเริ่มฟังกันได้เลยครับ มากันที่ความคิดเห็นแรกนะครับฉันสังเกตเห็นว่าพวกเขาเริ่มมีเก้าอี้นวดเหมือนที่ห้างในไทยในอเมริกา ฉันเคยเห็นในห้างสรรพสินค้าในรอบๆตัวฉัน แม้ว่าพวกมันจะดูแปลกๆไปหน่อย แต่วัฒนธรรมที่ผ่อนคลายฟังดูน่าทึ่งนะ ผู้คนเครียดมากเกินไปในขณะนี้ ประเทศไทยฟังดูดีและฉันอยากไปจริงๆ
เครื่องนวด ยังไม่เคยไปนวดนะ
ซึ่งหลังจากนั้นนะครับ เจ้าของช่องได้มาเขียนต่อไปว่า พวกเขามีเก้าอี้นวดไทยในห้างในอเมริกาหรือ เราเคยเห็นพวกมันในห้างสรรพสินค้าหลายแห่งทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
อันนี้น่าจะหยอดเหรียญเนาะ
แต่พวกเราไม่เคยเห็นพวกมันในสหรัฐอเมริกา
หรือว่า
มันเจ๋งมาก วัฒนธรรมแบบสบายๆคือสิ่งที่ดึงเรากลับมาที่นี่
ไม่เคยเห็นในห้างที่หนึ่งนะแต่ว่าจำไม่ได้เนาะ
อเมริกาน่าจะเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมการทำงานที่แย่ที่สุดเท่าที่มี
ห้างเดอะมอลล์หรือห้างอะไรอะ
ในชั่วโมงอันยาวนาน วันหยุดน้อย และผลประโยชน์
ห้างอะไรจำไม่ได้ละ
อาจจะเป็นโรคก็ได้นะ เมืองไทยสวยเวอร์ ถ้าคุณมีโอกาส คุณควรลองทำมัน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ
อืม หยอดเหรียญอืม
อาหาร วัฒนธรรม อากาศแบบสบายๆ คงเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้เราอยากไปเยือนประเทศไทย
อืม ใช่ใช่
แต่ บางทีฉันอาจจะต้องเพิ่มสายฉีดก้น แทนที่จะเป็นเก้าอี้นวดแบบไทยในบ้านของเรา เป็นวิดีโอที่ยอดเยี่ยม
ต้องอะไรนะ
คอมเมนต์ต่อไปครับ ปืนฉีดก้น ฮ่าฮ่าฮ่า อธิบายได้ว่าทำไมห้องน้ำในเอเชียถึงได้เปียกตลอดเวลา และผู้คนสามารถอยู่เพื่อทำธุรกิจที่นั่นได้นานขึ้น
อืม
ดีใจที่พวกคุณชอบวัฒนธรรมแบบสบายๆ ฉันสามารถเชื่อมโยงกับมันได้เช่นกัน เวลาเดินช้าลงในประเทศเอเชียเกือบทุกประเทศ อาหารการประชุมทางธุรกิจของเราไม่สามารถทำได้หากไม่มีอาหารเบาๆ หรือของว่างขนมหวาน ฉันชอบวิดีโอนี้ ครับสำหรับความคิดเห็นนี้ก็เป็นความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่เป็นชาวเอเชียนะครับซึ่งทางเจ้าของช่องได้มาเขียนตอบว่า
อืม ทางเอเชีย
ห้องน้ำสาธารณะดูเหมือนจะเปียกไปหลายรอบ ฮ่าฮ่าเมื่อเราไม่ได้อยู่ที่นี่ เราจะพลาดวัฒนธรรมและอาหารไทยแสนอร่อย มันไม่เหมือนกัน ฉันชอบการประชุมที่มีของว่าง ขอขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและการรับชมวิดีโอของเรา เราซาบซึ้งจริงๆ ทางเจ้าของช่องก็มาขอบคุณไว้นะครับ
อืม
มาที่ความคิดเห็นต่อไปเลยครับ มีสายฉีดก้นในโคเปนเฮเกนและสวีเดนด้วย แต่ฉันไม่รู้วิธีใช้ และฉันคิดว่าฉันจะฉีดมันลงไปจนหมด ดังนั้นฉันจึงไม่เคยเรียนรู้วิธีใช้มันเลย
ฉีดจนหมดเลยเหรอ
ความคิดเห็นต่อไปนะครับ
ถ้ามีโอเคนะคะเพราะว่าเชียงตุงเราก็ใช้แบบนี้เนาะไม่ได้ใช้แบบฉีดนะคือใช้น้ำอะไรแบบนี้
ขอบคุณสำหรับวิดีโอของคุณฉันชอบดูมัน ฉันชอบสิ่งต่างๆในประเทศไทยมากเช่นกัน แม้ว่าฉันจะไม่ใช่คนไทย ในวงเล็บ ฉันเป็นแค่คนที่เกิดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ในสภาพสมองของฉันตอนนี้ องค์ประกอบ 10% ได้เรียนรู้จากอารยธรรมไทย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับท่านนี้ก็ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับบัมกันนะครับหรือว่าสายฉีดก้นนะครับ รักสายฉีดก้นหากคุณยังไม่เคยไปญี่ปุ่นพวกเขามีห้องน้ำที่ดีที่สุด
ชอบใส่
ภรรยาของผมและผมรักพวกมันมากจนเมื่อเรากลับถึงบ้านผมได้ติดตั้งมันในห้องน้ำของเราโดยเครื่องพ่นโถสุขภัณฑ์ราคาไม่แพงซึ่งราคาน้อยกว่า15เหรียญสหรัฐนี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราเคยทำมาปืนฉีดก้นมีการใช้งานน้อยในปัจจุบัน
อืม
มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับใช่ประเทศไทยน่าทึ่งแต่ฉันว่าคุณคิดผิดเกี่ยวกับสภาพอากาศแน่นอนว่าอากาศในช่วงเดือนตุลาคมถึงมีนาคมนั้นดีและมีฝนตกเล็กน้อยแต่จะไปประเทศไทยในเดือนพฤษภาคมถึงกันยายนที่นั่นจะมีอุณหภูมิสูงกว่า
อืม
45 องศาเซลเซียสและมีฝนตกหนักอย่างน้อย
ร้อน
4 ชั่วโมงทุกวันครับไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับชาวต่างชาติค่อนข้างจะชื่นชอบบัมกันนะครับหรือว่าสายฉีดก้นของไทยนะครับผมก็เลยขออนุญาตเพื่อนๆทุกคน
อืม ถ้าบางทีมีก็โอเคนะคะถ้าบางทีไม่มีนี่ลำบากเลยแหละ
มาที่ Channel Mark Goldberg นะครับ เขาได้ทำเรื่องราวโดยเฉพาะเกี่ยวกับสายฉีดก้นนะครับโดยเขาได้อธิบายไว้ดังนี้นะครับ ผมเจอบัมกันครั้งแรกในไทยต้องใช้เวลาสักพักกว่าจะคิดออกว่ามีไว้เพื่ออะไรผมใช้มันในบริเวณที่บอบบางเป็นเทคนิคการทำความสะอาดอย่างไรก็ตามเมื่อคุณลองใช้มันคุณอาจจะไม่ต้องกลับไปใช้กระดาษชำระอีกเลย และหลังจากนั้นก็มีผู้มาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายนะครับเราลองมาฟังกันดูนะครับ ความคิดเห็นแรกนะครับใช่ฉันเคยมาเมืองไทย4 ครั้งแล้วและฉันสาบานว่าถ้าฉันกลับไปแคนาดาอีกครั้งฉันจะติดตั้งบัมกัน เมื่อคุณได้ใช้มันคุณจะไม่กลับไปใช้กระดาษชำระอีกต่อไป เพียงฉีดแค่ 2-3 ครั้งให้ก้นของคุณเว้นแต่คุณจะเลือกใช้อุปกรณ์ราคาแพงซึ่งมาพร้อมกับเครื่องเป่าลม สำหรับผมสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่อันดับ2เท่าที่เคยมีมา
อันดับสอง
ถ้าคุณเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมคุณจะต้องหลงรักมันจริงๆ ครับนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของความคิดเห็นนะครับเพื่อนๆลองไปดูตามลิงก์ที่ผมจะแปะไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ทั้งวิดีโอ 8 เหตุผลที่คุณรักเมืองไทยและ เกี่ยวกับสายฉีดก้นของประเทศไทยนะครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่ให้พลาด วิดีโอต่อๆไปจากอัพคอมเมนต์นะครับสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดี
โอเคค่ะก็อันนี้ ความคิดเห็นจาก คนจากคนต่างชาติเนาะก็ต้องขอขอบคุณช่องอัพคอมเมนต์ด้วยนะคะที่นำเอา ความคิดเห็นของชาวต่างชาติแล้วก็มาให้เราได้รับชมกันในวันนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่ดีมากเนาะหลายๆหลายๆคนหลายๆคอมเมนต์เนาะชื่นชอบประเทศไทยนะคะแล้วก็มีอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างเนาะที่ประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆหรือว่าประเพณีวัฒนธรรมต่างๆของ ประเทศไทยนะคะแล้วก็มีผู้คนเนาะอ่อมน้อมถ่อมตนนะคะแล้วก็เป็นผู้ที่มีจิตใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันแบบนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะที่ได้มานำมาเล่าสู่กันฟังแบบนี้นะคะแล้วคือวันนี้รับชมแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะถ้าพี่ๆท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปน้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะใหม่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมน้องใหม่เชียงตุงนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ